สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพรชนกเลี่ยนกัตวา อายุ 14 ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ มาจากโรงเรียนวัดราชโอรส สำนักงานเขตจอมทอง จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ ค่ะสำหรับบทเพลงที่ใช้ในการประกวดนะคะ คือบทเพลงท้ารักค่ะ ศิลปินต้นแบบ คุณพี่แมงปอชนิชา ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ จ้องมองกันอยู่ได้ของใจหรือเปล่าพี่ ไอ้ฉันก็แค่นี้ ดูสิแค่ผู้หญิง ร่างกายก็อ่อนแอ แต่ใจสิแน่จริง อย่ายิ้มแล้วทำนิ่ง แน่จริงเรามารักกันมา เรามารักกันมา เอามาเอามาเอามา เจอเราเป็นต้องแซวว่าเจ้าว่าน่าลุ้น จริงหรือคะท่านคุณ กลัวคุณจะค้างอิง อยากลองก็บอกเลย เปิดเผยสิแน่จริง อย่ายิ้มแล้วทำนิ่ง แน่จริงเรามารักกันมา เรามารักกันมา เอามาเอามาเอามา ไม่เคยเกรง ไม่เคยกลัว ตัวต่อตัว อย่ามัวชักช้า ซื้อปืนไว้ ใจต้องเด็ดถ้ามัวแต่อ่านกลละเม็ด เสร็จคนอื่นเขานะ อย่าคอยมองจ้องกันนะเกลียดฉันหรือว่ารัก ถ้ารักก็บอกรัก ไม่รักก็บอกยิง แต่ดูพี่จ้องฉันนะ พี่นั้นทำเกรงกลืม อย่ายิ้มแล้วทำนิ่ง แน่จริงเรามารักกันมา เรามารักกันมา เอามาเอามาเอามา ไม่เคยเกรง ไม่เคยกลัว ตัวต่อตัว อย่ามัวชักช้า ซื้อปืนไว้ ใจต้องเด็ดถ้ามัวแต่อ่านกลละเม็ด เสร็จคนอื่นเขานะ อย่าคอยมองจ้องกันนะเกลียดฉันหรือว่ารัก ถ้ารักก็บอกรัก ไม่รักก็บอกยิง แต่ดูพี่จ้องฉันนะ พี่นั้นทำเกรงกลืม อย่ายิ้มแล้วทำนิ่ง แน่จริงเรามารักกันมา เรามารักกันมา เอามาเอามาเอามา ขอบคุณค่ะ